น้อง มามาพี่น้อง Chili con carne นะคะ เราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วเด้อพี่น้องนี่นะ อยู่ในหม้อตุ๋นนะทุกคน นี่นะ นี่นะ ในหม้อตุ๋นนะฮะเพื่อนนี่เนาะนะ ก็ใส่อะไรมั่งพี่น้องนี่นะ เป็นเนื้อบดนะเพื่อนเนื้อบดนะคะ แล้วก็ Chili con carne นะคะ recipe นะคะเพื่อนเนาะ แล้วก็นี่นะคะ ถั่วแดงนะคะ red kidney นะคะ ก็เป็นถั่วแดงนะคะ นี่เนาะเป็นถั่วแดงนะเพื่อนพร้อมเสิร์ฟแล้วเด้อพี่น้องพี่ใบทำอยู่ในหม้อตุ๋นนะพี่น้องเราก็ทำจากหม้อธรรมดาก่อนนะเพื่อนแล้วก็จังมาใส่หม้อตุ๋นเพื่อให้ มันเข้าน้ำเข้าเนื้อเด้อพี่น้องนี่นะ วันนี้เราก็จะมากินกับข้าวสวยนะทุกคน เมนูนี้เราก็กินกับข้าวสวยด้วยพี่น้องนี่นะ มันเสร็จแล้วนะคะ พี่ใบใส่อยู่หม้อตุ๋นนะ ตอนแรกอยู่ high temperature นั้นเพื่อนทีนี้มันสุกมันได้ที่แล้วพี่ใบก็เลย turn มาที่ low temperature นะ นี่นะหม้อข้าวเราก็สุกแล้วนะทุกคนนี่อุ้ยข้าวสวยสุกแล้วพร้อมเสิร์ฟพี่น้องมามาพี่น้องพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟทุกอย่างพร้อมเสิร์ฟนะคะอร่อยด้วยนะคะพี่น้องเมนูง่ายๆนะคะ เสิร์ฟกับครีมเปรี้ยวนะคะ sour cream นะคะเพื่อนใส่ sour cream นะคะเพื่อนใครจะใส่กับอะโวคาโดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่เราวันนี้นะคะ เราก็กินกับครีมเปรี้ยวแล้วก็ข้าวสวยนะคะเพื่อนแล้วก็โรยชีสนิดหนึ่งนะจ๊ะทุกคน อร่อยอร่อยนะคะ